อีกหนึ่งเรื่องดีๆนะครับที่เป็นเรื่องในประเทศไทยเราเองนะครับและก็หลายๆคนอาจจะเคยชิมนะครับเรื่องของแมลงนะครับเพราะว่าในประเทศไทยเราเนี่ยก็มีขายกันแทบจะทุกตลาดเลยทีเดียวนะครับและตอนนี้ถือว่าแมลงเนี่ยถือว่าเป็นแหล่งอาหารสำคัญของมนุษย์อีกอย่างหนึ่งไปแล้วนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นโปรตีนทางเลือกนะครับสามารถช่วยลดการบริโภคเนื้อสัตว์ซึ่งจะส่งผลกระทบให้เกิดภาวะโลกร้อนแล้วก็สร้างความยั่งยืนให้กับโลกใบนี้ได้อีกต่างหากด้วยนอกจากนั้นแล้วนะครับทางองค์การสหประชาชาติหรือ UN นะครับก็ได้ระบุว่าการทำฟาร์มแมลงใช้พื้นที่และทรัพยากรน้ำเนี่ยน้อยกว่าการทำฟาร์มปศุสัตว์ทั่วไปเป็นจำนวนมากๆเลยทีเดียวและในประเทศไทยเราก็ถือว่าอยู่ในภูมิภาคที่ได้เปรียบเพราะว่าเรามีแมลงอย่างจิ้งหรีดนะครับที่ถือว่าเป็นแหล่งโปรตีนที่สำคัญของโลกเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นแมลงเศรษฐกิจที่มีศักยภาพในการเติบโตสูงรวมไปถึงตั๊กแตนหนอนดักแด้แล้วก็ตัวด้วงอีกต่างหากด้วยนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับประเทศไทยเราเนี่ยเราอยู่ในภูมิภาคที่เราได้เปรียบหลากหลายด้านในเรื่องของการเพาะพันธุ์การเลี้ยงแล้วก็รวมไปถึงการผลิตโปรตีนจากแมลงอีกต่างหากด้วยและล่าสุดเมื่อ 28 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับทาง European Union นะครับหรือสหภาพยุโรปนะครับได้ออกการปรับเปลี่ยนข้อประกาศโดยเฉพาะในเรื่องของรายชื่อประเทศที่ได้รับอนุญาตให้ส่งออกผลิตภัณฑ์นมและแมลงที่จะเข้าสู่ประเทศ EU ได้นะครับโดยข้อบังคับนี้เนี่ยก็จะให้ความสำคัญกับสัตว์และสินค้าที่มาจากประเทศที่ 3 ที่สามารถที่จะส่งสินค้าเข้าไปยังประเทศสมาชิกของ EU ซึ่งจะต้องอยู่ในรายชื่อประเทศที่ได้รับการระบุจากคณะกรรมาธิการเท่านั้นนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมีเพียงอยู่ 3 ประเทศเท่านั้นเองที่ได้รับอนุญาตนะครับให้ส่งเข้าไปจำหน่ายในประเทศสมาชิกของ EU ได้แล้วก็ระบุอยู่ในเอกสารฉบับนี้ก็คือมีแคนาดามีสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็เกาหลีใต้ จนเมื่อวันที่ 6 เมษายนที่ผ่านมานะครับคณะกรรมาธิการ EU ชุดนี้ก็ได้บรรจุให้ประเทศไทยนะครับอยู่ในรายชื่อและได้รับอนุญาตสามารถนำเข้าแมลงเพื่อการบริโภคโดยมนุษย์เข้าสู่ประเทศสมาชิกของ EU ได้แล้วนะครับ หนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยสนใจสินค้าแมลงมากยิ่งขึ้นก็อย่างที่บอกไปนะครับวิกฤตการขาดแคลนอาหารที่จะมีมากขึ้นในอนาคตซึ่งจะต้องมีนวัตกรรมใหม่ๆแล้วก็แหล่งอาหารใหม่ๆเข้ามาทดแทนนะครับแล้วก็หนึ่งในนวัตกรรมที่ได้รับความนิยมก็คือการสกัดโปรตีนจากแมลงนั่นเองนะครับซึ่งก็ถือว่า อยู่ในอันดับต้นๆท็อปมากๆเลยทีเดียวนะครับเป็นสุดยอดอาหารแห่งโปรตีนที่มีอุดมไปด้วยสารอาหารมากมายไม่ว่าจะเป็นไขมันคาร์โบไฮเดรตที่สามารถที่จะนำมาทดแทนเป็นอาหารในอนาคตแล้วก็ช่วยลดโลกร้อนได้อีกต่างหากด้วยครับ